เงินเฟ้อหนักมาก หนักไม่ไหว หนักจริงๆ หนักแบบเนี้ยแล้วยังน่าจะลงทุนในคอนโดไหม คอนโดปล่อยเช่าได้รับผลกระทบจากเงินเฟ้อหรือเปล่า วันนี้มีคำตอบให้ค่ะ ในส่วนของตัวเงินเฟ้อนะคะ หลายๆคนก็แบบเฮ้ยเศรษฐกิจอย่างนั้นเศรษฐกิจอย่างนี้เงินเฟ้อโอ้โหทุกอย่าง everything jingle bell คือแบบโอ้โหปวดหัวกันไม่ไหว ไม่ว่าจะเป็นไข่แพงน้ำมันแพง ทุกอย่างคือดูแพงมากๆ ก็ทำให้หลายๆคนก็กังวลเนาะว่าถ้าจะลงทุนในส่วนของตัวคอนโดปล่อยเช่า ได้รับผลกระทบในส่วนของตัวเงินเฟ้อไหมวิกฤตนะตอนนี้ ไม่ได้กระทบในส่วนของตัวคอนโดปล่อยเช่าแต่ยังสามารถทำกำไรให้นักลงทุนเพิ่มขึ้นได้ค่ะ มูลค่าของอสังหาที่ชนะเงินเฟ้อนั้นได้เปรียบและยังคงได้กำไรอยู่นั่นเองค่ะ กำไรตั้งแต่แรกซื้อนะตอนนี้นักลงทุนทุกคนยังคงได้ และที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะคะ ค่าเช่าชนะค่าผ่อนค่ะ ล่าสุดนะคะที่อนุมัติกันมารัวๆหรือที่โครงการนี้ที่แจงนั่งอยู่นะคะ ค่าเช่าก็ชนะค่าผ่อนใสๆเลยค่ะ สองพัน บาท ผ่อนกันอยู่ที่เดือนละ หกพัน กว่าบาท แล้วก็ในส่วนของตัวค่าเช่า ที่มีอัตราเงินเฟ้อนี่แหละค่ะ ที่นักลงทุนได้เปรียบเพราะ อัตราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นแน่นอนค่าเช่าก็ต้องขยับตามค่ะ เมื่อก่อนนะตรงนี้นะคะ ปล่อยเช่าอยู่ที่ หกพันห้าร้อย ณตอนนี้อยู่ที่ แปดพันห้าร้อย ถึง เก้าพัน เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าในส่วนของตัวเงินเฟ้อไม่ได้กระทบในส่วนของตัวอสังหาริมทรัพย์ และที่มากไปกว่านั้นนะคะ ยังสามารถที่จะชนะในส่วนของตัวเงินเฟ้อได้ เนื่องจากว่ามูลค่าที่เพิ่มขึ้นตามกาลเวลานั่นเองค่ะ และยังชนะในส่วนของตัวดอกเบี้ยแบงก์ได้อีกด้วยนะคะ เพราะว่าดอกเบี้ยแบงก์เขาอยู่แค่ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆต่อปีค่ะ แต่เงินเฟ้ออยู่ที่ สามกว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะมากกว่านั้นนะ ก็ไปดูเศรษฐกิจเอาเองแล้วกันนะคะ ว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่เนาะ แจงอยากจะบอกทริคไว้ให้ทุกคนตรงนี้เลย นี่คือโอกาสทองจริงๆ เพราะเนื่องจากว่าในส่วนของตัว developer ที่ยังไม่เพิ่มในส่วนของตัวต้นทุน แต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อปลายปีหรือต้นปีหน้าแน่นอนค่ะ อสังหาริมทรัพย์ที่กำลังก่อสร้างอยู่และที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ราคาต้นทุนขยับขึ้นสูงแน่นอน เนื่องจากว่าฟิกคอร์สของเขาเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นค่าเหล็กค่าปูนหรือค่าวัสดุก่อสร้างต่างๆ แม้กระทั่งค่าแรงงานที่เพิ่มขึ้น เขาก็จะบวกในส่วนของตัวต้นทุนให้คุณเพิ่มขึ้นด้วย แต่ว่าณตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณ เข้ามาซื้อณตอนนี้แน่นอนคุณจะได้ในราคาที่ถูกและต่ำกว่าราคาท้องตลาดอยู่แล้ว เพราะมันอยู่ในล็อตของช่วงโควิดอยู่แล้วบวกกับในส่วนของตัวดอกเบี้ยแบงค์ที่เอื้ออำนวยอยู่นั่นเองค่ะ สำหรับใครนะคะที่มองหาหรือว่ากังวลอยู่เฮ้ยเงินเฟ้อคงจะไม่น่าลงทุนเพราะกลัวว่าจะได้ต้นทุนที่แพงกว่าคุณคิดผิดนะคะนี่คือโอกาสทองจริงๆแต่ถ้าเกิดว่าต้นปีที่คุณมั่นใจนักหนาค่ะอันนั้นแหละค่ะคือโอกาสพลาดของคุณค่ะพนักงานประจำท่านไหนนะคะที่มีสลิปเงินเดือนอยู่ในมือนะคะแต่ไม่รู้ว่าสลิปเงินเดือนที่ถืออยู่ในมือเนี้ยสามารถสร้างอสังหาริมทรัพย์หรือสร้างในส่วนของรายได้จากค่าเช่าเข้ากระเป๋าของเราทุกเดือนเนี่ยได้เดือนละกี่หมื่นกี่พันเพราะฉะนั้นสามารถทักมาหาแจงได้เลยค่ะแจงจะวิเคราะห์คำนวณทำเลรวมถึงราคาค่าเช่าหักจากการส่งแบงค์ให้คุณกำไรเน็ตเน็ตเก็บเข้ากระเป๋าของคุณอยู่ที่เท่าไหร่ขึ้นอยู่กับสลิปเงินเดือนของคุณค่ะทักมานะคะ บ๊ายบาย